เดี๋ยว กับเฮ้ยหอยด้วย แค่เปลือกมัน ดูมันสวยนะ อันนี้ตายยัง เฮ้ยเหมือนมันยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ย มันเป็นหอยที่เขาหากัน นี่ เราจะเอามันไปกินไหมเนี่ย น่าสงสารนะตัวเดียวเอง เอามันปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ <laughs> เอาฝังหอยเลย ตรงนี้มีน้ำด้วย มันอยู่ใต้โคลนใต้ตมใช่ไหม ร้อน เนี่ย แถวนี้เขาก็จะมาหาหอยกันนะ เดี๋ยวเราลองหา อะไรแถวนี้ หอยเผื่อจะเจอหอย เราก็เปียกอีกแล้ว มันมีรูแล้วมันมีหอยอะไรอยู่ตรงนี้ ลองขุดดู เราลองขุดหาเนี่ย เผื่อจะเจอโอ้ยเต็มเลยอ่ะ เออใช่ พอขุดลงไปมันมีแต่หอยตัวเล็กๆเต็มเลยอ่ะที่พื้นทรายอ่ะ มันฝังอยู่ในพื้นทราย เดี๋ยวจะพามาดูนะเดี๋ยวผมขอหาหอยตัวใหญ่ๆก่อน ที่เขาใช้ไอ้อะไรนะคลาดมาขุด นี่จะมีหอยตัวเล็กๆแบบนี้เต็มเลยใครดู หอยหลอดสวัสดีนะครับคุณเพนเขาเก็บอะไรเขาเก็บหอยดูดิ นี่หอยตัวเล็กๆเห็นไหมกำลัง กระดึบกระดึบ เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยเจออีกแล้วสวยดีเหมือนกันเนี่ย ลายเหมือนเป็น ลวดลายมันเป็นเหมือนลายผ้าสิ้นแถบอีสานอะไรเหมือนกันนะดูดิ เนาะ อึ๊บ มันตายอย่าง เราได้สองตัวแล้วนะวันนี้ ดูดิ นี่หอยอะไร อันนี้อ๋อมี มีเพื่อนมาติดอยู่ด้วย นี่หอยแมงภู่บวกเพื่อน เฮ้ยเจออีกแล้ว นี่โหหอยอันนี้อันนี้บ้านของเฮ้ยหอยปูเสฉวน มันอยู่ในนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาพวกมันไปรวมกัน ปูมาแล้วปูเสฉวนไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมานาน เรียกน้ำทะเลกลับมา สวัสดีนะครับคุณน้ำสอนอุบลดูดิ คอยดูขามัน เฮ้ยโผล่มาหน่อย เฮ้ยกำลังเคลื่อนไหวแล้ว ตอนเด็กๆนะเคย เคยซื้อเขาตัวละสองบาทสามบาทอะไรประมาณนี้ที่เขามาขาย เฮ้ยอะไรแค่เนี้ย สวัสดีนะครับคุณไม้ ยังไม่ได้เห็นนานนะเนี่ย เฮ้ยเดินแล้ว เดินที่จะเดินไปไหน น่ารัก ดูดิ นะกำลังจะเดินแล้ว ตอนเด็กๆก็เคยเล่น นี่ได้เพื่อนมันมาด้วย เห็นลายมันสวยดีเหมือนผ้าสิ้น แถบอีสานเลยนะเนี่ย วันนี้ไปที่ไหนคะกลางหาดนะครับผมไม่ได้ไปไหน <laughs> มากลางหาดเดี๋ยวนะ เราขอเอา ปูมาฝังไว้ก่อนเออเอาหอยมาฝังไว้ก่อน ได้เยอะไหมครับขอดูหน่อยขอดูหน่อย <laughs> โอ้โหเป็นกระสอบเลยอ๋อหอยแมงภู่พี่ไปหาจากตรงไหนตรงกลางๆนู้นใช่ไหม อ๋อ ครับผม โอ้โห ได้หลายมือนะ <laughs> เต็มเลยหอยแมงภู่ส่วนใหญ่เป็นหอยแมงภู่ เมื่อกี้ผมเอาตัวหนึ่งมาฝังไว้ตรงนี้ เอามาอีกสองตัวเป็นเพื่อนมัน อยู่กับเพื่อนมันนะ เดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นมา อันนี้ก็หอยแมงภู่ อยู่ตรงนี้ สำหรับเที่ยงนี้ก็ ไปก่อนถ้าผมไม่ได้ร่มนี้ผมอาจจะ สลบเป็นลมแต่จริงๆขนาดได้ร่มนะ ลมมันยังไม่ค่อยพัดเลย วันนี้เที่ยงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าตอนเย็นพระอาทิตย์มันสวยนะจะพามาดู เที่ยงนี้ไปก่อนนะครับผม ทำยัง